พ่อจ๋าแม่จ๋าใครบอกว่าค้าขายออกรถไม่ได้มาออกรถกับออโต้วิลล่าสิคะ มีแค่ QR code หรือสัญญาเช่าที่ก็ออกรถกับออโต้วิลล่าเราได้แล้ว พ่อค้าแม่ขายอย่างเราก็อยากได้รถที่ขนของได้เยอะๆ ใช่ไหมล่ะ คันนี้ไหมคะ Isuzu D-Max Spec Cab ตัว Highlander เครื่อง 1.9 ตัว Z คันนี้ 579,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นคันนี้ดี รถก็แรง เครื่องก็แรง Isuzu D-Max Spec Cab ตัว Highlander เครื่อง 3.0 ตัว ZP ราคา 549,000 บาท ผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นคันนี้ดี สายดุดันสีดำต้องคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Highlander เครื่อง 1.9 ตัว X Series ราคา 539,000 บาท ผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทค่ะ หรืออยากประหยัดเซฟเงินไว้ใช้ต้องคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Open Cab เครื่อง 2.2 XL ราคา 319,000 บาท ลูกค้าผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ออกรถกับออโต้วิลล่าเราดอกเบี้ย 1 ปีเริ่มต้นที่ 2.09 หรือถ้าเป็น 7 ปีอยู่ที่ 3.99 แถมรถเรายังรับประกันเรื่องโครงสร้าง ตรวจรถเช็คสภาพโดย One2Car Full Inspection หรือรถโดนใจ รับประกันให้คุณแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ของแถมก็มีให้คุณแบบจุใจออกรถแบบ0 บาท มีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน ส่งรถให้ฟรี ได้เป็นน้ำมันเต็มถัง กล้องหน้ารถ หรือบัตรฉุกเฉิน หรือคุณจะรับเป็นประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 กิโลโดยฟิกแมนซ่อมศูนย์ทั่วประเทศก็ได้นะ และติดต่อหาเรานะคะออโต้วิลล่าร่มเกล้าค่ะ